ชอบไหมครับ โอ้ นี่ก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโม
หนึ่งชั่วโมง
ง สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันครับ
รีวิวต้นคริสต์มาส
อ่า
ยังไม่เชื่อ
พี่พี่บอมรู้แล้วน้องบีเอ็มรู้ไหมว่าวันนี้เรามาทำอะไรทำอะไรครับ
รู้ ทำหมดเรื่องนี้ใช่ไหม
ทำต้นคริสต์มาสอ่าหยิบมาเลยลูก
อามา
น้องบีเอ็มแกะเองได้ไหมครับ
ไม่ได้อะ
ไม่ได้เหรอครับ
สำรวจแกะและป้าย
อ่า
แกไม่ได้แก
เดี๋ยวแม่ช่วยแม่ช่วย
ตั้งแกะป้ายแล้วครับ
วันนี้เราก็มี คริสต์มาส ต้นคริสต์มาสสองแบบนะคะมีแบบต้นเล็กนี่ต้นเล็กมีถาดด้วยน้องบีเอ็มนี่
อันนี้น้ำ
ใช่อันนั้นน้ำเวลาต้นคริสต์มาสนี่น้องบีเอ็ม อ่าน้องบีเอ็มเคยเห็นไหมคะ
หนู
นี่ต้นคริสต์มาสนี้นะคะแม่เบ้นเคยเล่นตอนเด็กๆแล้วนี่มันก็จะเข้าช่วงคริสต์มาสแล้ว
นี่ น้ำน้ำ หลัง แม่แกะแกะถอยให้หน่อย
ค่ะเดี๋ยวแกะให้แม่เบ้นก็เลยนึกขึ้นได้ว่า
น้ำน้ำอะไรอ่ะ
ตอนเด็กๆอ่ะ
น้ำอะไรอ่ะ
แม่เบ้นเคยเล่นต้นไม้คริสต์มาสวิทยาศาสตร์
ไอ้อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
แม่เบ้นก็เลยอยากให้ พี่บอมกับน้องบีเอ็มได้มาลองเล่นดู
เอ๊ะ อะไร
ว่ามันสวยขนาดไหน อ่าแต่ว่ามันใช้เวลารอนานเหมือนกันนะคะน้องๆสิบสองชั่วโมงนี่เอาใส่ในนี้นี่เดี๋ยวแม่ทำให้ดูก่อน ใช่แม่เบ้นใส่
ไอ้อันนี้หน่อยไอ้เก๋เฉยหน่อย ไอ้เก๋เฉยหน่อย
ได้ครับได้ได้ได้เดี๋ยวรอรอได้ไหมครับ
เออ เออ
ต้องรู้จักรอใช่ไหมครับ
ไม่อย่ารอ
ครับต้องรู้จักรอเดี๋ยวแม่ให้น้องบีเอ็ม
น้ำหายน้ำความต้นนี้จะมั่งอ่ะ
อ่าเดี๋ยวแม่ให้น้องบีเอ็ม่
นี
เดี๋ยวแม่ให้น้องบีเอ็มดูนะครับ
หายดิหนู
เดี๋ยวกลับมาดูอีกทีตอนแกะเสร็จนะครับ เราก็
ทำ
ประกอบต้นคริสต์มาสวิทยาศาสตร์เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าจะสังเกตเห็นว่ามีต้นคริสต์มาสต้นเล็กกับต้นใหญ่ใช่ไหมครับ
กับตัวใหญ่นี่
ใช่ครับ
อ่ามันมีหลายสีด้วยนะน้องๆ
มีใหญ่สีเบ็ดสีเบ็ดสี
เดี๋ยวเราจะต้องราดน้ำผงใสๆแบบนี้แม่เบนก็ไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำอะไร
อ่ะพ่อ
ราดลงไปเดี๋ยวจะให้น้อง
อ่ะน้ำ
บี เอ็ม กับพี่บอมราดนะครับ
ลา
อ่าเดี๋ยวแม่เบนช่วยตัดนะ
ช่วยลากให้จับ
อ่า แต่พี่บอมโตแล้วพี่บอมสามารถตัดเองได้อ่ะแม่เบนแบ่งอ่ะนี่น้องบีเอ็ม
ให้เป็นแบ่ง
อ่ะน้องบีเอ็มถือ
น้องพี่เอ็มถือ
อย่าบีบนะอย่าบีบนะนี่ถือตรงนี้
ใส่ลงไปเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวถือตรงนี้
อื
อ่า
ม
เอ
นี่ ราดลงไปเลย เล่นเสร็จไปล้างมือด้วยนะครับ
ใส่ในถ้วยก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ได้แต่ว่ามันจะ
ช้า
ช้าใช่ครับ ถ้าราดบนต้นเนี่ย มันจะทำให้เร็ว เพราะว่ามันเปียก มันช่วยในการดูด โอเค ตอนนี้เสร็จแล้วครับ โอ้
เก้า
อ่า
สิบ
ตอนนี้น้อง บี เอ็ม กับพี่บอมก็เทน้ำในต้นคริสต์มาสหมดแล้ว
เก้า
เดี๋ยวต่อไปนี้ก็คือการรอ
การเลย
เดี๋ยวดูนะคะ มันก็จะออกมาเป็นเหมือนเกล็ดหิมะ เป็นสีสีตามที่มีสีตามกระดาษ จะมีสีเขียว สีเหลือง สีชมพู สีฟ้า
สีฟ้า
ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นสีเขียวหมดเลย
สีเขียว
แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ
สีอะไรอย่างเงี้ย
อย่าจิ้มนะครับลูกเดี๋ยวเราก็กลับมาดูกันนะคะ
ไม่ดูหนู
ว่าจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวจะถ่าย
สวย
ให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงจะมาดูกันอีกทีนึงค่ะ โอ้ ชอบไหมครับ โอ้ นี่ก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโม
หนึ่งชั่วโมง
ง เพราะว่าเราราดน้ำบนกระดาษเลย มันก็เลย เอ่อ ออกมาเร็ว งอกมาเร็ว
เรามาแล้วว่า
ใช่ นี่ขนาดหนึ่งชั่วโมงนะ ยังเยอะขนาดนี้ สวยไหมครับลูก สวยไหมครับ
เราเราทำไมเนี่ย
ชอบต้นคริสต์มาสไหมครับ
ชอบ
โอ้ เดี๋ยวอีกประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเรามาดูกันอีกทีว่าจะ งอกไปขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกนะคะ โอ้ ต้นคริสต์มาสสวยไหมครับน้องบีเอ
สวย็อ่ะนอน
ม นี่ผ่านไปกี่ชั่วโมงแล้วนะ
ว่างเอว
เดี๋ยวแม่ดู ผ่านไปประมาณสามชั่วโมง เยอะมากเลยใช่ไหมครับ
ว่าเลยถึงสีนี่สี
โอ้
สีฟ้า
น้องบีเอ็มตื่นเต้นไหมครับ
สีฟ้า สีฟ้าสีแดง
สวยไหม
แบบนี้
โอ้ สีเต็มเลยใช่ไหมครับ
สีแดงเลยไอ้สีฟ้า
โอ้ น้องบีเอ็มชอบไหมครับ
ฟ้า สีม่วง
โอ้ สีฟ้าสีม่วง น้องบีเอ็มตื่นเต้นไหมครับ
ฟ้า
bye bye เพื่อนๆสิครั
บ๊ายบา
บ
ย
บอกเพื่อนๆอย่าลืมติดตามน้องบีเอ็มด้วยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าน้องบีเอ็มจะมาเล่นอะไรให้ดู จะได้ไม่พลาดใช่ไหมครับ
เล่น แม่ฮัก
อ่า สวัสดีค่ะ